ทำสิ่งใด
นักเรียนเตรียมนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้คุณครูก็มีข่าวดีที่จะมาบอก คือโรงเรียนของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมชุมนุมขึ้น เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้เลือกทำกิจกรรมตามความชอบ ความถนัดแล้วก็ความสนใจของนักเรียน ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ มีความถนัดทางด้านไหนก็ให้นักเรียนไปเลือกชุมนุมได้เลยค่ะ
คุณครูคะ ทางโรงเรียนของเราได้เปิดกิจกรรมชุมนุมอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อสำหรับในปีการศึกษานี้นะคะ โรงเรียนของเราได้เปิดกิจกรรมชุมนุมดังนี้ค่ะ ชุมนุมที่1นะคะ เป็นชุมนุมเกษตรค่ะ เป็นของครูอธิวัฒน์นะคะ ส่วนชุมนุมที่ 2 เป็นชุมนุมแม่ไม้มวยไทย เป็นของครูมนตรีค่ะ ชุมนุมที่3นะคะ เป็นชุมนุมตัดผม เป็นของคุณครูสุริยะนะคะ ชุมนุมที่ 4 เป็นชุมนุมกีฬาเพื่อชีวิต เป็นของครูพงศธร แล้วก็ชุมนุมสุดท้าย เป็นกิจกรรมชุมนุมประดิษฐ์นะคะ จากเศษวัสดุเหลือใช้ในชุมชน ซึ่งเป็นของคุณครูเองสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ไม่มีความสนใจนะคะ หรือว่าชื่นชอบในกิจกรรมชุมนุมไหนให้นักเรียนไปลงชื่อสมัครกับคุณครูประจำชุมนุมได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะครู หนูจะรีบไปหาชุมนุมที่ใช่และที่ชอบค่ะ
นักเรียนคนไหนมีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ดีมากค่ะดังนั้นคุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ เจอในสิ่งที่ใช่ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนค้นพบความสามารถของตนเอง คุณครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
นักเรียนเตรียมนักเรียนเคารพ
เฮ้ยเพื่อน พวกเขาสิเขาชุมนุมอีหยังดี มีแต่ชุมนุมดีๆทั้งนั้นเลย
ชุมนุมครูวิวัฒน์เด้เข้ามาการเกษตร
เฮามักชุมนุมตัดผมเฮาอยากเปิดร้านตัดผม
เป็นหยัง
เฮาสิได้ตัดผมผู้ชาย
เฮามักชุมนุมกีฬาเฮาว่ามันม่วนดีได้ออกกำลังกายพร้อม
เฮามักชุมนุมแม่ไม้มวยไทย เฮาสิฝึกไว้ป้องกันตัวเพราะว่าผู้ชายสมัยนี้มันอันตราย แล้วเธอล่ะยายมักอิหยัง
เฮาคิดว่าเฮาสิเลือกชุมนุมสิ่งประดิษฐ์ วัสดุเหลือใช้ในชุมชน เฮาคิดว่าเป็นการลดขยะในชุมชนเฮาพร้อม และยังเป็นอาชีพเสริมในอนาคตอีกนำ
แต่ละคนก็มีสิ่งที่ชอบและถนัดบ่เหมือนกัน ซั้นงานนี้เราต้องแยกย้ายไปตามทางของตนเอง
สุดท้ายเราก็ต้องไปเฮ็ดตามความฝันตามทางของตนเอง ดีนะที่พวกเรารู้ว่าเจ้าของมักอิหยัง
ตอนบ่ายเราสิไปสมัครชุมนุมกับครูปิ๋ม
ปะแยกย้ายลุก
ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ชุมนุมการประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้จากวัสดุในชุมชนนะคะ ซึ่งคุณครูได้ไปศึกษามาแล้วว่าในชุมชนของเรานะคะ มีการประดิษฐ์กระเป๋าจากซองกาแฟ ซึ่งนอกจากเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วนะคะ เรายังหารายได้เสริมจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาประดิษฐ์กระเป๋าจากซองกาแฟกันสวยไหมคะนักเรียน สวยค่ะ งั้นเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัสดุหลักที่เราใช้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือที่เย็บกระดาษนะคะ อันที่สองกรรไกร อันที่สามก็จะเป็นนี่พระเอกของเราเลยค่ะซองกาแฟนะคะ หลังจากนี้คุณครูจะให้เราแบ่งกลุ่มแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนแบ่งกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกวัสดุอุปกรณ์ให้กับนักเรียนนะคะ มิ่งขวัญ มาแจกช่วยครูหน่อยค่ะลูก แจกให้ครบทุกกลุ่มเลยนะคะ